ตอนนี้ไลฟ์ได้แต่ตอน รถขบวนไม่ได้ได้
ไลฟ์แล้วนะคะ
ตอนนี้ไลฟ์ได้ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ พร้อมไหมแก้วอ่ะ
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
พี่เล็กค่ะวันนี้พี่เล็กมาเป็นจิตอาสาเนาะดูแลประชาชนที่มาเฝ้าส่งเสด็จผู้พันปีหลวงตอนนี้มาตั้งแต่กี่โมงคะ
ครับผม คือจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจของเราในกลุ่มอาสาสมัครแจกใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะครับก็รับทราบข่าวตั้งแต่เมื่อวาน ช่วง หัวรุ่งเลยนะครับก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วก็ประชุมกันว่าเราจะทำยังไงเพื่อเป็นการดูแลประชาชนของพระองค์ท่านนะครับก็เมื่อวานตอนบ่าย
ค่ะ
2เนี่ยเราก็ไปแจกน้ำนะครับแล้วก็ขนมนมเนยที่โรงพยาบาลจุฬา
ค่ะ
จนถึงประมาณเกือบ3 ทุ่มกว่านะครับและหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ สรรหาจัดหาในเรื่องของน้ำดื่มต่างๆนะครับก็เอามาพอดีได้ประสานกับทาง กองทัพภาคที่ 1เพราะว่าด้วยว่าเราเนี่ยเคยปฏิบัติภารกิจร่วมกันที่ชายแดนที่อรัญก็เลยจะได้มีความรู้จักขั้นพื้นฐานกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าขออนุญาตใช้พื้นที่ตรงริมถนนที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ในการที่จะจัดบูธน้ำ ต่างๆแล้วก็ขนมแล้วก็มีน้องอาสาสมัครที่เป็นอาสาที่มาจากต่างจังหวัดด้วยนะมาช่วยดูแลในเรื่องของการแพทย์ขั้นเบื้องต้นเช่น
อืม
ถ้าเกิดว่ามีผู้เฒ่าผู้แก่ปวดหัวเวียนหัวเป็นลมนู่นนี่นั่นคือต้องบอกว่าเราเรียนรู้ประสบการณ์จากงาน เมื่อ9 ปีที่แล้วของในหลวงรัชกาลที่
รัชกาลที่ 9ค่ะ
9นะครับเราจะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วเนี่ยในบริบทที่เกิดขึ้นเนี่ยในฐานะจิตอาสาเนี่ย
ค่ะ
จะทำอะไรได้บ้าง ที่เข้าถึงตัวประชาชนได้อย่างฉับไวรวดเร็วเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เห็นว่ามีน้ำมีของ
ใช่
ทั้งจากทางมูลนิธิแล้วก็เขาเรียกอะไรประชาชน
ใช่ครับ
สมทบมาด้วยใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยในกลุ่มแจงของผมเนี่ยไม่ได้เป็นมูลนิธิเป็นแค่กลุ่มคนที่มารวมกันเหมือนพี่ๆนักข่าวที่แบบว่ารู้จักกันแล้วก็รวมตัวกันมาทำงานเนี่ย
พลังน้ำใจ ค่ะ อ่า อ่าค่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยน้ำดื่มต่างๆเนี่ยก็จะเป็นประชาชนเนี่ยเขาขนมาให้เราแต่ผมจะมีส่วนหนึ่งที่ระดมช่วยกันเองในกลุ่ม
เออ ค่ะ
ซื้อมาก่อน100 แพ็ค
ค่ะ
ใช่ไหมครับและหลังจากนั้นเนี่ยพอเราไลฟ์สดเมื่อคืนตอนมาตั้งบูธแล้วก็ตอนนี้มาตั้งบูธนู่นนี่นั่นใครอยากจะบริจาคน้ำดื่ม ไม่ต้องโอนเงินมา
เอามาเลย
หาร้านที่คุณรู้จักแล้วให้เขามาส่ง
อ่า
ก็เท่ากับว่าวันนี้ตอนเมื่อคืนนี้ผมมีประมาณ350แพ็คได้นะ
ค่ะ
ตอนนี้กลายเป็นประมาณ800แพ็คแล้วอ่ะ800 แพ็คและยังไม่รวมขนมที่พี่ๆได้รับทานกันด้วยอย่างเงี้ยก็คือมีโดนัทแล้วก็มีหลายอย่างนะแล้วก็ตอนนี้เมื่อกี้ก็อยู่ดีๆก็มีน้ำผลไม้
อื ม ค่ะ
มาอีกนะครับคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าเป็นแรงที่เกิดจากศรัทธา
ความรักดี
แล้วก็ในความรักที่มีต่อพระองค์ท่าน
ค่ะ
และทุกคนเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่าหน้าที่ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
ฉะนั้นในเมื่อกลุ่มผมเนี่ยมาอยู่ตรงจุดนี้ก็เป็นการฝากกัน พี่เล็กพี่ใหญ่ช่วยฝากแจกให้กับประชาชนนะฉะนั้นผมมีหน้าที่แค่ดูแล
ค่ะ ความเรียบ
สิ่งของที่ทุกคนช่วยมา
จัดสรร
ในรูปแบบของและจัดสรรแล้วก็แจกให้เป็นระเบียบแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเราจะเน้นมากเลยที่สุดคือเรื่องความสะอาด
อืม ค่ะ
เพราะว่าการที่มีมวลชนมาเยอะเนี่ยฉะนั้นเนี่ยอาหารที่เราจะแจกส่วนมากที่ผมทำในสภาวะแบบนี้จะไม่ค่อยเป็นอาหารแบบกล่องมากเท่าไหร่นักเพราะว่าเรากลัวมากเลยเพราะอากาศเดี๋ยวมันร้อนมันอบกลัวบูดกลัวเสียแล้วเดี๋ยวเกิดท้องเสียมันจะมีปัญหานะ
อืม อ๋อค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของอาหารที่เขาเรียกว่า เป็นแพ็กเกจ
อ่า
ที่เขาทำมาแล้วเพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นมาตรฐานขั้นพื้นฐานของคนที่กินได้และถูกปากแน่นอน
ค่ะ
อย่างเงี้ยแหละครับ
แล้วก็เห็นความรักความสามัคคีของคนไทยแล้วค่ะมีถามมาด้วยว่าพี่เล็กขาดเหลืออะไรไหมเหมือนเขาจะอยากจะร่วมด้วยเนี่ยพี่เล็ก
คือจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเยอะมากในการสอบถามอะไรพวกนี้มานะครับแต่ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีงานพระราชพิธีเนี่ยก็จะกินเวลาระยะประมาณ1ปีใช่ไหมครับคร่าวๆตามนี้แต่ในห้วงแต่ละเดือนแต่ละวาระเนี่ยจะมีความสำคัญของวันต่างๆอันนี้ประชาชนก็จะต้องติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดซึ่ง
เยอะไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดย้อนไปถึงตอน งานของ ในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยผมอยู่ตลอดยาวเลยจนครบเลยที่ถามพระปิ่น
ค่ะ
อย่างงานเนี้ยเราก็จะวางโครงสร้างหลังจากวันนี้ก่อนนะ
ค่ะ
ว่าเราจะวางโครงสร้างในจุดตั้งของเราอยู่ตรงไหนและจะบริการประชาชนช่วยในรูปแบบไหนได้บ้าง
อ๋อ อ๋อ
ขนมนมเนยยาดมยาหม่องผ้าเย็น
ค่ะ
อะไรพวกนี้ครับหรือบางทีในการช่วยเหลือในเรื่องของการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
อืม
เมื่อบางทีคนเฒ่าคนแก่มาจากต่างจังหวัดว่า
ค่ะ
ตรงนี้นั่งได้ตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ร้อนอันนี้เย็นครับผม
อืมแสดงว่าเดี๋ยวก็จะมีการย้ายจุดแล้วก็เดี๋ยวพี่เล็กจะดูเรื่อยๆใช่ไหมว่าเราจะทำยังไงหลังจากนี้
ใช่ เพราะว่าเปรียบเหมือนเมื่ออย่างที่ย้อนไปอย่างของรัชกาลที่ 9นะวันแรกที่ชลมุนมากเนี่ยผมก็จะอยู่
ค่ะ รัชกาลที่เก้าค่ะ ค่ะ
ตรงตีนสะพานมัฆวานตรงพระแม่ธรณีบีบมวยผมวันนั้นก็จะแบบโอ้โหทั้งอุ้มคนเป็นลมอะไร
อืม
พอผ่านช่วงโกลาหลช่วงนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเริ่มเซตตัวได้แล้ว
ค่ะ
ว่ากลุ่มอาสาเนี่ยจะอยู่ตรงจุดไหนเพราะว่าจริงๆแล้วมีอาสาอยู่ทั่วไปหมดเลยแต่ของผมเนี่ยจะมีน้องๆที่มาจากต่างจังหวัดเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเขาจะส่งกำลังในการผลัดเปลี่ยนมาดูแลประชาชนฉะนั้นผมก็เลยในฐานะได้เป็นตัวเฮียของน้องๆที่รู้จักเนี่ยที่เคยฝึกกันเนี่ยเมื่อเขารู้ว่าผมอยู่จุดเนี้ยเขาจะโทรบอกพี่เดี๋ยวผมจะเข้าพื้นที่อยู่ได้4 วันนะ
อ๋อ
แต่เราไม่มีที่นอนไม่มีอะไรนะเรามีฐานแล้วก็มีการเขาเรียกว่าเป็นตัวแทนในการรายงานเข้าไปกันหน่วยว่าตอนนี้เรามีกำลังพลอยู่เท่าไหร่มาจากหน่วยไหนคือเปรียบเสมือนว่าให้อาสาที่ต่างถิ่นเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
ลูกเล็กเด็กแดงของเราเนี่ยนะที่ฝึกร่วมกันมาเนี่ยจะได้ว่ามีคนคอยดูอยู่ในเมืองกรุงเมืองหลวง
ค่ะ อืม
จะเป็นอย่างนี้
อีกมุมหนึ่งที่ทำให้เราได้เห็นค่ะคือความน่ารักของคนไทย
ครับ
มีบางคนมาจากต่างจังหวัดรวมตัวกันมาเอามอไซค์มาขับรับส่งประชาชนฟรีพี่เล็ก
ใช่ คือสิ่งเหล่านี้
พี่เล็กรู้สึกยังไงบ้าง
คือเป็นสิ่งที่เราเห็นมายาวนานแล้วแต่ในรูปธรรมที่เห็นอย่างชัดเจนก็ย้อนกลับไปถึงงานของในหลวงที่เราเห็นนะทั้งมอเตอร์ไซค์รถ
ค่ะ ค่ะ อืม
บางคนรถส่วนตัวรถ MPV อะไรพวกนี้มากมายจิตอาสาแม้กระทั่งบางคนรวมตัวกันเพื่อจะมาแจกพัดแจก
ค่ะ อืม
คือผมว่าใน
ยาดมยามอง
มันเป็นความรู้สึกที่ เนี่ยคือคนไทยวะ
ค่ะ
นี่คือคนไทยคือ จะลบราคาพันด่าทอกันยังไงก็แล้วแต่เมื่อมีสิ่งหนึ่งที่ใดเกิดขึ้นที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจส่วนรวมเนี่ย จะมารวมกัน
อืม
เหมือนเนี่ยที่ผมหันไปมองเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาผมก็ไม่รู้จักเนี่ยเขาก็เอาน้ำมาให้เอง จากตอนแรกที่มีอยู่น้อยนี้ที่เรามีอยู่100 แพ็คเนี่ยด้วยเงินที่เราหุ้นกันเองเนี่ยจนตอนนี้เต็มจนไม่รู้จะวางตรงไหนแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง ดีใจไม่ได้ดีใจที่คนแบบว่าเฮ้ยเอามาให้บัณฑิตประเด็นไม่ใช่
ค่ะ
ยิ่งเอามาให้ประชาชนได้รับประโยชน์
ค่ะ
อะไรที่เป็นประโยชน์เราคือแค่สะพาน
อืม
เราไม่ใช่ผู้รับเราแค่คือจุดเชื่อมโยงแล้วก็ส่งต่อ
ค่ะ
ซ้ายขวาออกแค่นั้นเรามีหน้าที่ออกแรง
อืม
ครับผม
วันนี้พี่เล็กเห็นประชาชนเริ่มมาทยอยกันตามจุดต่างๆเราความรู้สึกเราคนไทยเป็นยังไงบ้างคะมาร่วมส่งเสด็จพระองค์ท่าน
อันนั้นคือส่วนหนึ่งที่ทุกคนน่าจะทราบในใจดีว่ามันเป็นอะไรที่มันจะ ใช้ว่าอะไรมันเป็นความรู้สึกอัดอั้นมันเป็นความรู้สึกที่ตื้นอยู่ในใจอยู่เสมอแล้วมันเป็นความรู้สึกที่บางครั้งเนี่ยอธิบายเป็นคำพูดเนี่ยมันยากมากเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะรู้อยู่เสมอว่าการแสดงออกของคนในปัจจุบันนี้อาจจะไม่เหมือนกันด้วยสภาวะหลายอย่างนะเราก็จะไม่ว่ากัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้บางคนบอกเฮ้ยดูคนเบาบางด้วยนั่น โซเชียลเทคโนโลยี การสื่อสารมันมากแล้วอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวบางคนเนี่ย
ค่ะ เขาก็ดู
ไม่ใช่ว่าไม่มาเราไม่รักนะ
ค่ะใช่อืม
ถูกไหม ไม่มาแล้วหมายถึงว่ายืนอยู่บ้าน
อืม
หรือไม่ให้เห็นหน้าแล้วไม่ใช่มันมีบริบทที่แตกต่างกัน
ออกอืม
บางคนผมเจอนะ
ค่ะ
รักมากรักในหลวงนะมามากร้องไห้เดี๋ยวแต่ไม่ยอมไปไหนเลยอะไร เพราะเขากลัวทำใจไม่ได้กับการมายืน
ค่ะอืมน้องก็ดูจาก live จากถ่ายทอดสดจากอะไรอืม
ใช่ คือบางอย่างเนี่ยเราไปตัดสินแทนกันไม่ได้อย่างที่บอกว่าโลกมันก้าวหน้ามาซะจนที่เราจะต้องเข้าใจว่า
ค่ะ
เราอยู่ในยุคที่ ทำอะไรก็ได้ถูกไหม
ค่ะ โลกที่เดินไปโลกที่หมุนเวียนเปลี่ยนไป
ใช่ป่ะ ใช่ฉะนั้นเราต้องยอมรับเข้าใจถ้าเกิดจะคิดในแบบอคติหนึ่งก็อาจจะมีอีกมุมหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคิดในมุมของคนที่เป็นผู้ที่แสดงออกซึ่งความรักมาโดยตลอดเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง
เราจะเข้าใจอืม
ใช่ ฉะนั้นการที่ผม มายืนอยู่ตรงจุดนี้ในหลายๆงานในหลายๆ
หลายครั้ง
สภาวะเนี่ย
อืม
บางคนบอกว่าโหนหรือเปล่า
อืม
คุณหนูเนี่ยบอก ผมโหนมาตั้งแต่เกิดนะ
อืม
ผมไม่ได้ว่าโหนอ่ะผมยืน ตั้งแต่แบบเบาะแล้วคาแล้วยืนมาผมก็เห็นสิ่งที่เรียกว่าพระราชกรณียกิจ
ค่ะ
ถ้าเกิดศัพท์คนมนุษย์ ที่เป็นคนก็คือการทำงาน
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยบทพิสูจน์ของการทำงานหรือว่าผลผลิตที่ออกมาเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่า อะไรคือสิ่งที่คือการเรียกว่าการกระทำอย่างจริงใจ
ค่ะ
ใช่ไหม คนเราอ่ะโกหกใครก็โกหกได้แต่โกหกตัวเองว่าฉันอยากจะทำนู่นมันได้แป๊บเดียวจริง
อืม อืม
ไม่มีใครหรอกที่จะโกหกตั้งแต่เริ่มจนถึงตัวเอง สูญสิ้นไปอ่ะ
ค่ะ
ถูกไหมมันไม่ได้ไง
ค่ะ มันบั่นทอนเราบ้างไหมคะคอมเมนต์อคติที่แบบไถๆเจออะไรอย่างเงี้ยพี่เล็ก
ก็ไม่ได้รู้สึกเพราะว่าทุกคนอยู่ในโลกประชาธิปไตย
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนมีสิทธิ์จะพูดจะคิดจะอะไรก็แล้วแต่
อืม
ใส่ความรู้สึกของตัวเองไปให้ได้เยอะที่สุดเลยเพราะว่ามันเป็นจุดที่คุณสามารถแสดงออกได้อยู่แล้วฉะนั้นเมื่อมองมาในจุดของผมผมก็มีสิทธิ์ที่จะแสดงออกอย่างชัดเจน
เออว่าเรา
ฉะนั้น
ว่าเรารัก
เมื่อคุณชัดเจน
อืม
ผมก็ชัดเจน
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อความชัดเจนต่างคนต่างชัดเจนก็ไม่เห็นมีอะไรที่จะต้องมาบอกว่า ฉันชัดเจนกว่าคุณคุณชัดเจนกว่าฉัน
อืม
ทำไมเราต้องเบียดกันในเมื่อทุกคนเรียกร้องหมดว่าทุกคนเท่ากัน
อืม อืม
แล้วทำไมความไม่เท่ากันมาอยู่ที่ปากของคุณว่า
อืม
พอเห็นผมรักในหลวงมากรักพระราชินีรักระบบกษัตริย์มากกลายเป็นว่า มาชี้หน้าว่าเราอ่ะไม่ดี
อืม
แล้วผมก็จะชี้ไปว่าคุณไม่ดีแต่ผมไม่เลิกที่จะชี้
อืม
คนมาคอมเมนต์แล้วก็กูก็บล็อกไปลบไป มันไม่มีประโยชน์เพราะว่าตราบใดที่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานที่ว่ากฎหมาย โดยรวมทั่วไปที่ทุกคนเรียกร้องนะ
ค่ะ
ผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายในการที่จะรัก สถาบันรักชาติคลั่งชาติไม่ได้มีอะไรเลย
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้น ผมอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ฉะนั้นผมก็จะทำสุดแรงกำลังที่ผมจะช่วยเหลือประชาชนให้ได้มากที่สุด
แต่คนก็ชื่นชมเยอะนะพี่เล็กในการที่ไปทำจิตอาสาเพราะพี่เล็กมาทุกครั้งจริงๆตอนสมัยในหลวงรัชกาลที่9หรือแม้กระทั่งทุกงานทุกครั้งเลยพี่เล็กมา
ทุกงานเลยดีกว่าเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกว่า คือด้วยโลโก้ผมเนี่ยก็คือใจใจคนไทยไม่ทิ้งกันรอเก้าเลขเก้าหัวใจเนี่ยมันถูกออกแบบมาจากสิ่งที่ เราได้เห็น
ค่ะ
มันออกแบบมาจากสิ่งที่เราได้สัมผัส
ค่ะ
ได้รู้สึกมันไม่ได้ออกแบบมาเพราะ AI มันไม่ได้ออกมาจากอะไรที่ตอนนี้เขาใช้กันที่พูดเข้าไปแล้วมันออกแบบมาให้อ่ะ
ค่ะ
มันไม่ใช่นะ
อืม
มันถูกออกแบบมาจากเขียนด้วยกระดาษ ด้วยปากกา
ค่ะ
ด้วยดินสอจนมาเป็นรูปเนี้ย
ค่ะ
แล้วกว่าจะมาเขียนรูปเนี้ยผมดำเนินภารกิจมา10 ปี 13 ปี ก่อนที่จะมามีรูปแบบนี้ ฉะนั้นมันมีโครงสร้างของความรู้สึกในการก่อสร้าง
ค่ะ
รูปแบบของการเป็นอาสาของพระราชา
ค่ะ
ฉะนั้นแฮชแท็กอาสาของพระราชาอาสาพระราชินีเลยอาสาของแผ่นดินเนี่ยมันไม่ได้เป็นคำที่เป็นวาทกรรม wording ที่ สร้างขึ้นมาเพื่อจะให้ตัวเองแม่ง
อืม
โหนเจ้า
ดูหล่อ
รู้หรอ
ดูไอ้นี่อืม
แม่ เพราะว่า ผมจะไม่ สวมชุดมาสคอตเพื่อจะบอกว่าตัวเองแข็งแกร่ง
อืม
ผมจะเป็นคนตัวผอมๆตามที่ผมเป็นเนี่ย
ค่ะ
ผมจะไม่เบ่งแล้วผมจะไม่ทำอะไรที่แบบว่า โกหกตัวเองเพราะว่า
ค่ะ
เรารู้ว่าเวลาที่ น้ำตาไหลออกมาโดยที่โดนคนแม่ง ชี้หน้าว่าเนี่ยโกหก
อืม
มันไม่คุ้มค่า
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิด เราชัดเจนเนี่ยย้อนกลับมาตรงนี้
ค่ะ
ผมว่าถ้าวันที่ผมตายผมว่ายังจะชัดเจนอยู่นะ
อืม
มัน ไม่มีอะไรคำเปรียบเปรยก็ใครๆก็ว่าไปฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์พี่มีสิทธิ์ผมมีสิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์หมด
อืม
ฉะนั้นสิทธิ์ใครสิทธิ์มันอย่าทำร้ายกันด้วยคำว่าสิทธิ์กูเหนือกว่าผู้อื่น
อืม
คิดได้บรรเจิดได้จริตจะกล้าอะไรบ้าบอคอแตกได้หมดเลยผมก็เป็นคนบ้าคนหนึ่ง
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อทุกคนอยากจะเรียกร้องนั้นอ่ะ ยืนอยู่ตรงกลาง ดีกว่านะครับโลกมันก็จะได้ไปของมันเนี่ยแหละ
ค่ะ
ฮะมันไม่มีอะไรยากไปกว่าการที่เราจะยินดีกับสิ่งที่มึงเป็นอ่ะ
อ่า
มึงหมายถึงกูเนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะคือตัวเราอืม
ที่มึงก็อย่างนี้
อืม
แล้วมึงจะมาห้ามเลยกูเหรอ
อ่าค่ะ
ใช่ป่ะผมก็ไม่ห้ามคุณอ่ะ
อ่า
ฉะนั้นรักใครรักมัน
อืมค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่ชอบก็ไม่ต้องมองต่างคนต่างอยู่
ค่ะ
ในเมื่อเราเป็นอย่างนี้ คำว่าชัดเจนเนี่ยเป็นแน่นอนแล้วก็ยังเป็นอาสาต่อไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นอาสาที่ เป็นอาสาแบบเนี้ยบ้านๆมีมากให้มากมีน้อยให้น้อยไม่มีอะไรเลยก็มีกำลังใจก็ให้
อ่า ค่ะ
แค่นั้นอ่ะบางคนบางทีหมดตูดเลยอ่ะ
อ่า
ไม่เหลืออะไรแล้วแรงก็จะไม่เหลือแล้วไปช่วยน้ำท่วมเหลือแค่อะไรสู้นะยาย
อืมก็คือกำลังใจ
เหลือแค่เนี้ย
เออ
กรอบแล้วอ่ะ
อืม
จนโรคน้ำกัดเท้ากัดจนหมอต้องบอกว่ากลับเถอะ กลับจากทางเหนือนี่ไม่ได้กลับเพราะว่ากลัวหรือว่าอ่อนแอนะเพราะหมอบอกไม่งั้นมันจะติดเชื้อมากเลยเพราะมันเกาะ
ค่ะ
มันกัดจนเป็นเหมือนปะการังขาวๆอ่ะ
อืม
ไม่ได้พูดเพื่ออวดนะแต่เรากำลังพูดว่าเมื่อมันไม่เหลือจริงก็เหลือแค่คำพูด
จะอืมเดี๋ยวกัน
แค่นั้นเองครับก็อยากให้ทุกคนสู้
อืม
ไม่ได้สู้เพื่อจะสู้กับศัตรูนะ
ค่ะสู้กับตัวเอง
สู้หมายถึงว่าสู้ความเป็นตัวเองเมื่อเราชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
พี่ชัดเจนทุกคน ของแท้ ทุกคนมีสิทธิ์เป็นของแท้
ค่ะ
อย่าเอาตัวเองไปเหมือนคนอื่น
อืม
จำไว้มีคนบอกผมว่ามึงจงเป็นตัวเอง
ค่ะ
ตัวเองคือแค่คนเดียว
อืม
แม่เราสร้างมาไม่ได้มีแพทเทิร์นอื่นนะผมมีฝาแฝดฝันดีฝันเด่นนะ
อ่า
ผมยังไม่เคยเอาตัวเองไปอยากให้เหมือนไอ้ใหญ่เลย
อ่า
ถูกป่ะไอ้ใหญ่จะไว้ผมยาวผมอยากไว้ผมสั้น
ค่ะ อ่า
ใช่ป่ะไอ้ใหญ่ชอบอะไรนะชอบแต่งตัวสีนี้ผมชอบสีนั้นขนาดคานตามมาสายรกเดียวกันอะกินมันมาด้วยกันอะ กูยังมีความประชาธิปไตยเลย
อ่าก็ยังอืมเคารพกันเคารพในความ
เนี่ย ก็ แล้วแต่มึงชีวิตมึงอะพอตายก็เกิดพร้อมกัน
อืม อ่า ค่ะ
ห่าง3 นาทีแต่เวลาตายอะต่างคนต่างตาย
ค่ะ
ฉะนั้นใหญ่ เล็กคุยกับใหญ่คุยกันนะว่า ใครใครคาหมาคาเลย
เออ
ใครใครคอก็อะไรเนี่ยแบบประชาธิปไตยมันมีมานานแล้วเว้ย
ค่ะ
มันไม่ได้มามีตอนนี้ ครับ
เห็นพี่เล็กพูดไว้ใน live ว่าตอนที่ทราบข่าวพระองค์ท่านสวรรคตอะค่ะเราก็คือเป๋ไปเลยเหมือนกัน
ต้องย้อนไปตั้งสมัยร.9คนเราพี่เรามีแรงยึดเหนี่ยวมาโดยตลอด
ค่ะ
อาสาของพระราชา
ค่ะ
ทำอะไรปุ๊บคำพ่อสอนนะคำ wording ต่างๆนะ เราเรียนรู้ในการกระทำจากที่พระองค์ท่านทำให้เห็นทุกใช่ป่ะเราเรียนรู้โอ๊ยภาพนี้เป็นอย่างนั้นแล้วไปทำรายการประโยชน์สุขของแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
ได้ไปเจอคนที่เขียนจดหมายฉบับแรกถึงในหลวงได้นั่งคุยกับเขาโดยไม่ต้อง
เออ
record
ค่ะ
ได้ไปเจอปลาร้องไห้
อืม
อูแววเซ็ง เขามานั่งเล่าให้ฟังเลยว่าเอาปลามาจากไหนทำไงแล้วมันถึงร้องไห้ เราเจอคนที่อะไรที่ในหลวงท่านประทับอยู่บนสะพานแล้วมีรถแลนด์โรเวอร์
อืม
เราก็ได้เจอ
ค่ะ
ซึ่ง มันฝังใจมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดเราเรียนรู้แค่ภาพที่เห็นจากรูปถ่ายอาจจะอีก feel หนึ่งด้วยแต่เผอิญเราอินหนักเพราะว่าพอเราไปทำรายการประโยชน์สุขของแผ่นดินของกพล.
ค่ะ ค่ะ
พี่ชาวบ้านเขาจะมาโกหกผมทำไม
อืมค่ะ
แล้วไม่ใช่ชาวบ้านแค่คนเดียวที่แบบถ่ายรูปกับพระองค์ท่านนะ
ค่ะ
รอบนั้นน่ะ
อืม
แล้วความเจริญไม่ได้เกิดแค่คนนั้นๆที่อยู่ในรูปของพระองค์ท่านนะ ในอาณาบริเวณนั้นน่ะ ธนาคารมะนาวนู่นนี่นั่นแบบเฮ้ย ในเมื่อคุณบอกคุณมีสติมีสมองผมก็มี ฉะนั้นการไตร่ตรองเกิดจากการเห็น
ค่ะ
การฟัง
การเลือก
แล้วไม่ใช่หูมือตามัวอะไรอ่ะ
อ่า
ก็มองอ๋อเฮ้ยเป็นอย่างนี้อ๋อเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น มันเลยทำให้เลยอ๋อเนี่ยแหละของจริงเป็นยังไง
ค่ะ
ก็ย้อนกลับมาที่ว่าชัดเจน
ค่ะ
ก็เลยปลูกฝังตัวเองมาตลอดบอกลูกบอกหลานด้วยนั่นวันที่ มีคำถามบอกว่าวันที่เป๋เลยอะ
อืม
วันนั้นคือวันที่13 ตุลาคม
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นประมาณ4 วันมีข่าวสะพัดมาตลอดเลยปั๊บปั๊บปั๊บผมทำโครงการหนึ่งก็คือหาเงินเนี่ยโดยการขายอาร์มใจใจเป็นรูปช้างเอาเงินทั้งหมดเนี่ยประมาณ 30,000 บาทจากการขายอาร์มประมาณ200 ดวงไปมอบให้ช้างที่กุยบุรี
ค่ะ
ทำแอ่ง ให้ช้างกินอ่ะโป่งอ่ะ
ค่ะ
ที่กุยบุรี
ค่ะ
ผมออกเดินทางตอนเช้าตี 5ผมไปมอบเสร็จปุ๊บระหว่างทางกลับมาข่าวเริ่มไม่ดีแล้ว
อ่า
ผมมานั่งรออยู่หน้าวังไกลกังวล
อืม
หน้าวังไกลกังวลตอน5 โมงนั่งดูคนก็เริ่มมานู่นนี่นั่นเฮ้ย แต่ผมก็นั่งปิดหน้าหัว แม่งเศร้า
อ่า
เฮ้ยมันยังไงมันยังไงไม่ไงแต่พอประกาศจากสำนักพระราชวังปุ๊บ โอ้โหพี่ เหมือนคนเหมือนเราจุดเทียนแล้วเหลือแค่เล่มตรงปลายเทียนอะ
ค่ะ
แล้วเหมือนอยู่ดีๆมีคนเดินมา
เป่าเลย
พี่ เฮ้ยแบบ
อ่า
มันหมดเลยหมดไอ้ที่นี่คือมันไม่ได้หมดใจนะไม่ได้หมดรัก
อืม
แต่แล้วกูจะทำเพื่อใครต่อ
อืม
เราช่วยคนเพราะว่าพ่อบอกว่าอยู่กับเราอ่ะไม่มีอะไรให้นะนอกจากความสุขร่วมกัน
อืม ค่ะ
คิดแบบสามัญชนคนธรรมดาไม่มีพ่อแล้วกูทำให้ใคร
อืม
เป็นอย่างนั้นเลยพี่ไม่โกหก
ค่ะ
เป๋เลยแทบจะหยุดโครงการไปเลยอ่ะ
อืม
หยุดเลยนะพี่เป๋ไปพักนึงอ่ะที่บ้านถามว่าเอ้ยทำไมไม่ไปนะ เดี๋ยวขอดูก่อน
เออ
มันหมดเลยพี่หมด แต่พออึ๊บหนึ่งมีคำหนึ่งว่าอะไรว่าเสียใจได้แต่อย่าละทิ้งหน้าที่
อืมค่ะ
ที่ตอนสมเด็จพระพี่นางและที่ในหลวงท่าน
อืม
อันนั้นแหละทำให้ฟื้นกลับมาใหม่
ค่ะ
เหมือนวันนี้ที่ผมพูดตั้งแต่สิ้น